ดีนะคะ วันนี้ก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ วันนี้นะคะ แคระอินโดไซส์ถุงเบอร์10นะคะ เรามาจัดโปรลดกันเหมือนเดิมนะคะ เป็นโปรเหมือนเดิมเลยนะคะ เอามาลงให้ลูกค้าดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแคระอินโดถุงเบอร์10นะคะ1ชุดนะคะ โปรโมชั่นก่อนสิ้นปี1ชุด4ต้นรวมส่ง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ไซส์ประมาณ 90-1 เมตรแล้วนะคะ ต้นไม้จะ ไซส์ประมาณ 1 เมตรแล้วนะคะเนี่ย เพราะว่าอันนี้เป็นชุดเดียวกันกับที่เรา เอามารอบที่แล้วนะคะ แต่ก็แบ่งไว้อีกสาขาหนึ่งนะคะ ที่นี่เราวางไม่หมดก็แบ่งไว้อีกสาขาหนึ่งตอนนี้ที่ร้านตาขุนหน้าร้านตาขุนหมดเราก็เลยคัดเอามา วางไว้ที่นี่ แต่ไม้จะโตกว่านะคะ เพราะว่าที่หน้าร้านตาขุนลูกค้าก็จะคัดออกไปเรื่อยๆนะคะ แต่แปลงด้านในเนี่ย ลูกค้าไม่ได้เดินทางเข้าไปคัดนะคะ นี่นะคะไซส์สวยนะคะ ชุดนี้สวยมากเลย เพราะว่ามันยังไม่มีใครคัดเลยดูนะคะลำต้นทรงพุ่มนะคะ แตกยอดดีมากนะคะสำหรับทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดถุงเบอร์10นะคะแคระอินโดถุงเบอร์10นะคะ แตกยอดดูโคนต้นนะคะโคนต้นอวบอ้วนเลยนะคะ โคนต้นอ้วนมากอวบมากที่ข้างๆอันนี้เป็นหมอนทองนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นแคระอินโดที่แตกยอดตลอดในแคระอินโดนะคะ นะคะ4ต้น1ชุดรวมส่ง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ช่วงโปรโมชั่นลดราคานะคะลดจนถึงสิ้นปีนี้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโด4ต้นรวมส่งแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ หรือนะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เบอร์โทรขึ้นอยู่หน้าคลิปนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดหมอนทองแคระเราก็มีนะคะฝั่งนี้จะเป็นหมอนทองแคระหมอนทองแคระก็ต้นละ250 บาทลดโปรโมชั่น4ต้นรวมส่ง 1,000 บาทเหมือนกันนะคะ1ชุด4ต้นรวมส่ง 1,000 บาทเหมือนกันนะคะ ต้นไม้สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะนี่ เราเพิ่งเอาออกมานะคะ4ต้นรวมส่ง 1,000 บาทนะคะ หมอนทองแคระแคระอินโดก็4ต้นรวมส่ง 1,000 บาทนะคะ ลูกค้าจะสังเกตได้นะคะ ทุเรียนแคระอินโดทุเรียนหมอนทองแคระแล้วก็จะแตกยอดสม่ำเสมอถ้าเป็นทุเรียนของอินโดนะคะ แตกยอดตลอดก็จะไม่หยุดการแตกยอดนะคะดูนะคะ ไม่ว่าชุดไหนๆก็จะแตกอยู่แบบนี้แหละ ถ้าเป็นแคระอินโดหมอนทองแคระนะคะ ต้นไม้แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจชุดโปรโมชั่นอันนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้หรือว่า add ไลน์เข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ บริการจะส่งทั่วประเทศลดโปรโมชั่นนะคะ4ต้นรวมส่ง 1,000 บาท จากราคาปกติ 250 บาท 4ต้นรวมส่ง 1,250 บาท ตอนนี้เราลดเหลือ 4ต้นรวมส่งแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ 4ต้นได้ราคาลดไปตั้ง 250 บาทเลยนะคะลดไป 250 บาทนะคะ ก็ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็ add ไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ ต้นไม้สวยนะคะ ไม้สวยนะคะ แตกยอดดีมากสำหรับทุเรียนแคระอินโดนะคะ ปลูกไม่เกิน 2 ปีให้ผลผลิตนะคะ สายพันธุ์แคระอินโดนะคะ เป็นทุเรียนของประเทศอินโดนีเซีย สนใจก็สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ โปรจะหมดสิ้นปีนี้นะคะ ปีหน้าก็ราคา250 ตามปกตินะคะ